วิธีการทำความสะอาดก็ทำได้ง่ายๆ ของแบบนี้มีติดบ้านไว้ก็ดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องการดูแลรองเท้าวิ่ง ใครที่ใช้รองเท้าวิ่งบ่อยๆนะครับ หรือว่ามีรองเท้าหลายคู่ แล้วไม่ค่อยได้ดูแลรักษาทำความสะอาดเลย อยากให้ติดตามคลิปนี้ครับ ผมจะมาแชร์ทริคการดูแลทำความสะอาดรองเท้าวิ่ง แบบเอาไปทำตามที่บ้านได้ง่ายๆเลย โดยมีตัวช่วยเป็นชุดทำความสะอาดจากบาซูก้าที่เป็นสูตรออร์แกนิก ปลอดภัยกับรองเท้าและประหยัดเวลาด้วยครับ วันนี้รองเท้าที่ผมจะมาให้ดูจะมีสี่คู่สี่สไตล์ และแต่ละคู่จะมีวัสดุและวิธีการดูแลที่แตกต่างกันออกไปครับ มาดูความเลอะของทั้งสี่คู่นี้กันก่อนนะครับผม คู่แรกครับ Vomero สิบแปด แกะเชือกกันก่อนนะก่อนอื่น เชือกเนี่ยเราเอาไปทำความสะอาดด้วย Bazooka Cleaner Organic Foam ได้เลยนะครับ ที่ผมไปใส่วิ่งลุยทางดินมานะครับ ดินแดงเลยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะสมบุกสมบัน แล้วก็เป็นรองเท้าที่ใช้บ่อยคู่หนึ่งนะ หน้าผ้าตัวนี้จะเป็น Engineer Mesh คราบสกปรกสิ่งสกปรกต่างๆ ก็จะเข้าไปตรงบริเวณนี้ได้นะครับ ทริคสำหรับคู่แรกนี้ก็คือเนื่องจากมีฝุ่นดินเม็ดใหญ่ๆเยอะนะครับ จะต้องใช้แปรงปัดออกให้หมดก่อน อ่าปัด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  มีน้ำนะ เราต้องเตรียมน้ำเอาไว้นะครับ ในถ้วยอย่างนี้ แปรงเนี่ยก็จุ่มน้ำแล้วก็แปรงบนบนรองเท้าเลย ให้ชุ่ม มันจะมีแปรงแห้งกับแปรงเปียกนะ ปกติก็ใช้ใช้สองอัน พอดีผมมีสองอัน อันนี้จะเป็นแปรงแห้ง อันนี้เป็นแปรงเปียก อ่าบางคนเพื่อนบางคนอาจจะมีแค่อันเดียวนะ ก็ซื้อไว้สองอันก็ได้นะ <laughs> ป้ายยาไว้เลยว่าเออสองอันอ่ะดีนะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็คือใช้ตัวโฟม เขาชื่อว่า Bazooka Cleaner Organic Foam เขย่าก่อนนะครับ บีบลงไปให้ทั่วตรง upper ก่อนนะ ก็แปรงเมื่อกี้ขัดให้เกิดฟองให้ทั่ว อย่างนี้นะ เห็นไหมมันจะเป็นฟอง ตรงลิ้นก็ขัดด้วย ตรงไหนที่มันสกปรกมากๆเราก็จะแบบเน้นหน่อยก็ได้ เน้นหน่อยหนึ่งอ่า ตรงแถวๆนี้มันคล้ายๆกับเป็นหนังกลับของ Vomero เหมือนกันนะ ตรงส้นนะครับ เสร็จแล้วใช้ผ้าชุบน้ำหมาดเช็ดเช็ดออกนะครับ คู่นี้ก็ใส่ซ้อม long run บ่อยๆนะครับ ก็นุ่มเด้งแล้วก็ใส่ได้นานวิ่งได้นานด้วยนะ ใส่ตัวโฟมเข้าไป
พื้นโฟม
นะครับ
Zoom X บวก Mesh ด้านบนบอบบางมากๆนะครับ ก็จะต้องนั่นแหละทำความสะอาดบ่อยๆหน่อย
ตรงพื้นก็ทำได้นะครับ ก็ใส่โฟมเข้าไป เสร็จแล้วก็ขัด นี่นะทุกคนเห็นไหมคู่นี้ที่ทำความสะอาดแล้วนะ ผ่องกว่าเยอะเลยนะ คู่ที่สอง Pegasus
Premium ครับ ปัดฝุ่นปัดอะไรออกก่อนนะ
วัสดุจะหลากหลายมากๆ Circular Knit นะ จะเป็น knit อีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกับตัว Fly Knit แล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นแผ่นพลาสติกเป็น mesh นะฮะ ส้นเท้าตัวนี้ก็จะขัดออกได้ แอร์เต็มแผ่นเลย Full Length Air Zoom Hot นะครับ เห็นไหม trick สำหรับคู่ที่สองก็คือเนื่องจากว่าเลอะเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้จะต้องใส่โฟมเยอะๆหน่อย แต่ว่าก็ทำความสะอาดเหมือนกับคู่แรกครับ
คู่นี้เนี่ยผมใช้ทั้งวิ่งแล้วก็ใช้ทั้งแบบไลฟ์สไตล์ด้วยนะ สภาพความสกปรกเนี่ยมันขนาดไหนนะตอนนี้แปรงเปียกเนี่ย นะฮะจุ่มน้ำแล้วก็ขัดเข้าไปนะครับ อ่า ให้ชุ่มก่อน เสร็จแล้วนะครับเราจะบีบตัวของโฟมลงไป ให้ทั่ว ก็บีบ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 เข้าไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ขัดขัดวนๆเขาก็จะเป็นขึ้นเป็นฟองเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะมันก็จะฟองเยอะนะ ฟองเยอะมันก็จะช่วยถ้าเกิดมันสกปรกเยอะอะมันก็จะช่วยได้เยอะเลยนะฮะ แต่มันก็จะเปียกหน่อยแค่นั้นแหละ เอออาจจะหลังจากนี้ก็คือจะต้องไปผึ่งทำความสะอาดเสร็จแล้วอะผมก็ต้องเอาไปผึ่ง แต่อย่าไปตากแดดนะ ตัวแปรงเนี่ยจริงก็ไม่ได้แข็งนะ แปรงของบาซูก้าเองเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะนุ่มๆนะ ผมว่าก็ใช้แปรงของเขาอะเขาคิดมาแล้วนะครับ ก็สั่งมาเป็นชุดเลย มันก็จะได้แปรงมาด้วยนะครับรองเท้าแล้วก็ใส่โฟมเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมก็ชอบพกอันนี้ไปติดกระเป๋าไปด้วยเดินทางต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ่ายงานถ่ายอะไรเนี่ยรองเท้ามันต้องดูดีหน่อย นี่นะเป็นผ้าชุบน้ำนะครับ เช็ดออกสำหรับตรงขอบโฟมเนี่ย เราจะ ขัด อ่าเมื่อกี้เราตอนโบเมโลมันไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่เนาะ อันนี้เราขัดเยอะหน่อยนะ ตรงโฟมเนี่ยแนะนำเป็นผ้าแห้งนะผ้าแห้งนะครับ นี่มาแล้ว เช็ดเลยนะครับ อันนี้คือทำความสะอาดแล้วนะ อันนี้ยังไม่ได้ทำ <laughs> รอยเลอะนะ อันนี้ก็คือเราทำแล้ว ก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ คู่ถัดมาคู่ที่สาม Vomero ห้าครับ ตัวนี้จะเป็นรองเท้าที่แบบว่าชอบเอาไปใช้ใส่แบบไลฟ์สไตล์นะ ใส่เดินเล่นเดินเที่ยวนะครับ มันจะเป็นแบบ ฝุ่นดินฝุ่นเศษหญ้าเศษอะไรนะครับ ปัดออกก่อน
สำหรับคู่นี้วัสดุด้านหน้าจะเป็นตัว Engineer Mesh ทริคสำหรับคู่ที่สามนะครับ เนื่องจากมีส่วนของพลาสติกแล้วก็หนังกลับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปัดฝุ่นออกแล้วก็ค่อยๆทำความสะอาดแบบเบาๆนะครับ
คือเราจะใช้แปรงเปียกจุ่มน้ำนะครับทำให้เปียกก่อน บีบโฟมลงไป ทีนี้ก็ขัดนะครับให้เกิดฟอง เฮ้ยน้ำจะน้ำจะหก ขัดให้เกิดฟองนะครับ ชืบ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  เหมือนเดิมก็คือว่าตรงข้างบนเนี่ยเราจะใช้ ขัดจนเป็นฟองแล้วก็เราก็จะใช้ผ้า ผ้าที่มันเป็นผ้าชุบน้ำนะครับมาเช็ด อ่า อ่านี่ก็ผ้าชุบน้ำก็เช็ดเลย แต่ตรงเนี้ย ตรงขอบเนี่ยตรงพวกโฟมตรงพื้นเนี่ยเราจะใช้เป็นผ้าแห้งนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำสะอาดก่อน บีบโฟมใส่ ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณนี้แหละ บีบแบบจุดเล็กๆแล้วก็ขัด ดูแลรองเท้า ตัวนี้เป็นรองเท้าที่แบบแทบจะใส่แบบเกือบๆจะทุกวันนะเหมือนกันนะสำหรับรองเท้าแบบไลฟ์สไตล์แต่ก็ยังว่าเรา เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับรองเท้าแต่คู่ไหนที่ใช้บ่อยๆผมก็จะมาทำความสะอาดแบบนี้ ใช้ผ้าแห้งเช็ด ขอบพื้นรองเท้า นะฮะ อ่าดูอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะก็จะมีรอยคราบดำ ใช่ไหมเห็นไหมแต่ถ้าทำความสะอาดแล้วก็จะขาวขึ้นมาคู่สุดท้ายครับ Nike Air Force One ตัวนี้มันเป็นรองเท้าแบบ ไลฟ์สไตล์นะครับใส่ อยู่ในพื้นที่ที่มันสะอาดอยู่แล้ว
ทริคคู่ที่สี่หนังเทียมนี้ค่อนข้างบอบบางนะครับต้องค่อยๆขัดเบาๆครับ
เราจะบีบ โฟมใส่ลงไปในแปรงปืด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 แบบนี้ นะครับเสร็จแล้วก็ ขัดลงบน รองเท้าเบาๆอืม เราจะไม่ได้บีบโฟมลงไปที่ตัวของรองเท้าโดยตรงนะครับ อืมตรงพื้นก็ด้วยตรงพื้นด้วยนะ ตรงขอบพื้นตรงนี้ด้วยมันไม่ค่อยจะแบบว่าคราบมันไม่ค่อยจะเกาะเท่าไหร่อยู่แล้วนะสำหรับหนังแบบหนังเทียมแบบนี้นะครับลิ้นมันก็จะเลอะหน่อยนะเราก็เหมือนเดิมบีบใส่แปรง บีบใส่แปรงนะครับแล้วก็ขัด เฮ้ยนี่สะอาดเลยดูดิ จบโดยการใช้ผ้าแห้ง สีขาวอันนี้เป็นผ้าของบาซูก้าเลยนะครับผ้าแห้งเสร็จโอ้อันนี้ทำง่ายนะตัวนี้มันเป็นหนังเทียมนะดู สะอาดเลย ดูดิ เดี๋ยวก็ทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำความสะอาดรองเท้าเวลาที่เราไปแข่งไกลๆนะครับหรือว่า ไปเดินทางต่างจังหวัดไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยพกง่ายมากๆนะครับรวมไปถึงอยู่บ้านช่วงนี้ฝนตกนะฮะแล้วก็มีฝุ่นมีดินมีโคลนเลอะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะทำความสะอาดแบบเร็วๆนะครับให้ดูดีแล้วก็ยังไม่ได้ซักน้ำอ่ะ อ่ะผมมีรองเท้าคู่ใหม่มามันยังไม่เลอะมาก แต่ว่าเราอ่ะก็ไม่ได้อยากให้เขาเลอะง่ายใช่ไหมตัวนี้นะครับ Bazooka Protector Spray ฉีดพ่นนะครับลงบน
รองเท้าที่สะอาดนะสำหรับทิปในการ protect รองเท้าเราใช้วิ่งกันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นผ้า mesh บ้าง knit บ้างนะครับ พวกนี้จะมีตาข่ายที่มีรูระบายที่ค่อนข้างที่จะเยอะและหลาย layer นะ สเปรย์มันเคลือบไม่ได้ทั้งหมดทั้งผ้านะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้เคลือบได้สมบูรณ์มากขึ้นก็ควรที่จะพ่นสเปรย์ให้ทั่วจากหลายๆมุมนะ พักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีแล้วพ่นให้ทั่วอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้แห้ง การเคลือบก็จะเสร็จสมบูรณ์เมื่อรองเท้าแห้งสนิทครับ ตัวนี้เป็นแบบกลิ่นหอมนะ Bamboo Essence ก็พ่นเข้าไปเลย ผมชอบพ่นเข้าไปด้านในอ่ะ ก็เป็นทริคการทำความสะอาดรองเท้าง่ายๆทำเองได้ที่บ้านนะครับ จริงๆรองเท้าคู่โปรดของเราจะใส่ดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่ดูแลก็โทรมครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกัน แล้วก็ใช้โฟมดีๆอย่างบาซูก้าและเทคนิคที่เหมาะสมก็จะทำให้รองเท้ากลับมาดูดีได้เหมือนใหม่ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และบอกต่อกันด้วยนะครับ หวังว่าจะสนุกกันครับ วันนี้ผมจะขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ